สวัสดีครับ วันนี้ไปกิน
ต้มหอยจูบ
ต้มหอยขมหอยจูบ
หอยหน่วยบักใหญ่นี่พี่น้อง อู้ยหน่วยนี้แห้งใหญ่
นี่ไง มา
เอา นี่
เอา
เดี๋ยว
โอ้ โอ้
เดี๋ยวว่าขอค่ะ มันเป็นหน่วยใหญ่
แซ่บ
มื้อนี้พากันไปงมหอยพี่น้อง ได้บักหลายเนาะ
บ่แกงมื้อนี้
บ่แกง ลูกเฮ็ดเพาะ
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ เอาแต่หัวมัน
ไปแป๊บเดียวเนาะ หอยหลายหลาย
ไปงมอยู่ไหน
บ่บอก ไม่รับ
กินกับโหระพา
เผ็ดแท้ ไม่จ้ะ กิน ขออภัยด้วยพี่น้อง แจ่วเผ็ดโพด
น้ำจิ้มซีฟู้ด ผักโหระพา แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดๆ จักหน่อย
ครับ หอยมีแต่เอฟเอฟ
หน่วยใหญ่เลยเนาะ หัวใหญ่ๆ
เผ็ดพี่น้อง
ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด มันจะหน่วยใหญ่เนาะ เต็มคักนะ กินกับผักโหระพา น้อยบ่น้อย
เผ็ดละ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
ทานอยู่ได้เนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง